ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินการจัดทำขึ้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะ มีอาชีพ อยู่อย่างพอเพียง บ้านพอเพียง เป็นบ้านหลังเล็กในโครงการพื้นที่หนึ่งไร่ ที่พวกเขาทั้งสี่คน ซึ่งเป็นเด็กชนกลุ่มน้อย อาศัยอยู่ขอบชายแดน จบจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้เข้ามาพักอาศัย ขณะที่ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งนี้ พวกเขาได้รับปลูกฝังและฝึกฝนให้เป็นคนดี มีความรับผิดชอบ ขยัน มีวินัย ใส่ใจอยู่อย่างพอเพียง ภายในพื้นที่หนึ่งไร่ เขาได้ทำกิจกรรมที่นำมาซึ่งรายได้ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี มีตั้งแต่ปลูกพืชผักต่างๆ ปลูกกล้วย ปลูกมะนาว ปลูกมะม่วง เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงสุกร เลี้ยงโคเนื้อ และเลี้ยงปลา ผลผลิตส่วนหนึ่งใช้รับประทาน อีกส่วนหนึ่งจำหน่ายให้โรงเรียน สร้างรายได้ให้ตนเอง และบางส่วนก็จำหน่ายเป็นอาหารให้ชุมชน วันนี้โรงเรียนได้สร้างโอกาสให้พวกเขามีที่อยู่ มีที่กิน มีที่เรียน มีอาชีพ มีรายได้ มีนิสัยรักการออม นำไปสู่การพึ่งตนเอง มีอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน